นั่นไงลุกขึ้นมาเจ้าของนอนอยู่กับผู้หญิง กับคนผู้ที่เพิ่นมาบอก มันเลยบอกว่าเสือเด้อ15 14มันดังโพดยังไงก็บ่ออกเพิ่นมาเลย ครับ เพิ่นว่า14เนี่ยมันดังโพดไปไสก็มีแต่14มันก็แม่นความเพิ่นเว้าเพราะว่าไปทางไหนเขาก็ปล่อยได้41 42จังซี่
มันเป็นวันหยัง
วันวาเลนไทน์ครับวันที่14
เขาเลยสิเรียก
ครับ
หลีกวันวาเลนไทน์เลยสิมาออกตัวใดกับวัน
15 51กับ1551ครับเพิ่นบอกจังซี่
จ้ะ
พอแล้วบ่นี่
เอาก็ถามเอาตัว
ฮะ
เห็นบ่
แม่นมันตรงกับอันที่เกิดย่าย่านำเด้เกิดพศ15เอ้ากูก็โซ่ ปีนี้เด้
ลองลุ้นเบิ่ง
รุ่นแล้ว15
เจย่ามักตัวใดเจย่านะ
ที่เดี๋ยวว่าอย่าซื้อ14ผู้นี้ว่า
ขอหามาหามาครับ
มานั่งพี่มานั่งพี่ มานั่งย้ำกันสามคนนี่เร็วเดี๋ยวถ่ายรูป คนบ้ากับคนเมายังน้ำกันนี่เร็วเร็ว
คันมาคันหามาเด้อให้225
หามาลาง รถต้องซื้อบน
มานั่งพี่เสี้ยนเต้ยมานั่งกลางนี่เลย
นี่มานั่งรออันแผงลอตเตอรี่มา
มานั่งสินะ
มานี่สักคน มานี่มาเบิ่งลอตเตอรี่ให้นะดูเร็ว
แต่ว่านี่มัก225
เมาได้อยู่
เมาอยู่บ่นั่งหันก้อนนั่งหันก้อน แผงลอตเตอรี่ค่อยยับมาคอยเสียเอาคลิปนี่ไหม
นั่งนี่ละทางไปย่าง
นั่นน่ะ เอาจากผู้ใดบ้าผู้ใดเมาได้พี่น้องบ้านนี้อยู่น้ำกัน
บ่รู้
ว่างใดก่อนถ้าตัวใดมา
งวดนี้หามาลาง100%
นี่ หา
แต่บ่มีหายทุบหำ
ถ้าบ่มีหาให้เฮ็ดหยังก่อน
ให้ทุบหำ
หาหยังหาหยังเดียวให้แน่
หาหยังจับคู่ให้แน่น่ะ ถ้ามาหาหยัง
53 54 55 เท่านั้น
ขอเลข
สามตัว
53 54 55
เท่านั้นพอจบ บนบ่ล่างบ่ต้องบวกบน
ล่างยัง
ล่างอย่างเดียวบ่นี่
เดียว
ล่างอย่างเดียวนะครับ เสี้ยนเตยเสี้ยนอันเสี้ยนย่าอยู่น้ำกันนะครับ
นี่เด้ ย่างเขาด้าน ป้าจอย
ขอหวย
บ่ต้องซื้อเรา ป้าจอยเราเอาให้รถ
เพราะว่าแม่น
ก็ล่างก็คือล่าง
ถูกทุกงวดป้าจอย
ครับผม
ที่บอกเล่า โอ้
เมื่อกี้
เราบอกถึงว่าตั้งแต่งวดวันที่1ธันวาครับท่านได้หลุดอยู่นี่
โอ้
แต่ว่าต้องให้เราวิ่นก่อนเด้อ
ต้องวิ่นจักหน่อย
อาจารย์เต้ย
ต้องวิ่นจักหน่อยสมองมันค่อยไหล
เห็นหน้าเด้ออย่าเห็นหน้าเด้อ
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นนะ
ไม่เ
100%บ่เห็นนะ
ลาบ่ทันได้หลุด
เออ
ล่างก็คือว่าล่าง
ล่างคือว่าล่าง เน้นให้จักคู่นะ
ก็ตัวมากกว่า
ครับ
มาก53ครับผม
มาก53ครับผม
คัก
คัก
คือให้
มันมียักษ์คู่ก่อนเลขน่ะ
มีสามคู่
คู่ที่หนึ่ง
53
คู่ที่สอง
5
53 54 55แต่ว่ามาคักตัวใดก่อน
53
53เซียนเตยนะครับ คันสีเป็นเวียนนี่แม่นโลดเพิ่นน่ะ
เสี้ยนนี่ยังก็ดู
เซียนปลาดู
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
มาแล้ว
ตั้งแต่งวดวันที่1ท่านว่าท่านได้หลุดนะครับ แต่ว่าต้องให้วินแน่จังหน่อยยังสิบอก
นั่น
ท่านมันก็เล่า
ต้องวินเซียนวินจังหน่อยเอาหันมาทางน้องอั้นป่ะนี่น้องอั้นฝันว่าจังไดก่อนเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี้นอนตอนตี 1นะครับ
ครับ
นอนหลับปุ๊บมีผู้หญิงพุ่งเข้ามาทางหน้าต่างพุ่งเข้ามา มานอนข้างๆมาปุ๊บนอนอันก็เริ่มหายใจบ่ออกคล้ายๆว่าผีอำ
ครับ
เอาเจ้าจะเข้าไปแม่คนสิเอาอยู่
ครับเราวันที่นี่ก็เลยแบบว่าคล้ายๆว่าลูกออกมาอยู่ข้างเตียงแล้วเห็นเจ้าของนอนอยู่กับผู้หญิงคนนั้นนะผู้หญิงนี่ก็อายุประมาณ20-30นี่นะ
ครับ
ตอนก็เลยบอกคนว่าขันสิมาเฮ็ดให้หายใจบ่ออกเฮ็ดหยังสิอย่ามาเด้อมาเดี๋ยวมาบอกเลขเนี่ยเอาเพิ่นเลยบอกว่าเอากระสันเอา15ไปซื้อเลยคันเอา14นี่ซื้อจังได๋ก็บ่ถือเพิ่นว่า
เอาทางนั้นมัก14เห็นบ่น่ะทางคนงามน่ะมัก14ติมันบ่ถึกเซียนอันว่าบ่ถึก
เพิ่นบอกว่า14มันมาแรงเพราะว่า14วันวาเลนไทน์
อ่า
เพิ่นเลยบอกว่ามันดังเพิ่นเลยให้ขึ้นแต้มหนึง
เอากับ14เพิ่นมาเล่นไทย15กะยายาเกิด
โอ้
ยายาพะนะพี่ยา
บอกว่า14มันบ่ถูก
ครับเพิ่นบอกว่า14บ่ถืออ๋อคันอยากได้ก็เอา15ไปเล่นเบิ่งเพิ่นว่าจังซี่
อืม
ก็เลยลุกขึ้นมาตอนตี 2นอนตอนตี 1เด้ลุกขึ้นมาตี 2พิมพ์ใส่โทรศัพท์ไป
15มีบ่ล่ะ
ประจุมจำงวดไอ้169กับ77ได้บ่ที่ว่าอันว่าอันลุกมาพิมพ์ใส่โทรศัพท์นะ
เออ
ที่ฟันกลางวัน
ครับ
แมน
ลองคิดเบิ่งเพราะว่างวดนี้กับฝันนี่กันว่า
ฟันลักษณะเดียวกันเลยเห็นปะ
ฝันว่าได้อันลุกขึ้นมาพิมพ์ใส่โทรศัพท์เจ้าของไว้
อืม
แต่ที่จริงมันเป็นฝันซ้อนฝัน
อ่า
บ่ได้พิมพ์ไว้อีหลี
ฝันซ้อนฝันน้องอันฟัน15
ฟันเลข15ครับ1551
เออ
ครับ
น้องอันฟัน15เซียนเตยฟัน53มาหาคือเก่าทั้งพ่อทั้งลูก
แต่ว่าผมคิดว่าหา3นี่บ่มา
ว่ามาฟันลงมาตัดลงมาเหลือ1551
ที่เป็นหยังคือบ่มาติไปทางสุรินทร์ทางศรีสะเกษมาเขาเจ้าไป3หาเบิดนะ
<laughs>
คิดว่ามันสิดังโพดนะ
เออ
มาหาหนึ่งครับ
เออกันมาหาหนึ่ง
ครับ
อืม
หาสามนี่ให้มาบ่มาครับ
น้องอัน เลยฟัน1551ตัวนั้นเท่านั้น
แต่ว่า รางวัลที่หาไปหาไว้เด้อครับ225
โอ
ไปหาไว้บ่รางวัล
้ รางวัลที่ห้า
ครับบ่รางวัลที่หากับรางวัลที่สี่ครับ
225
เพราะว่าไปขอสองหม่องเพิ่นให้มา225ทั้งสองหม่อง
อืม
ผมไปขอแม่ตะเคียนอยู่วัดไอ้สรีระหลวงปู่สวงอยู่ไอ้ศรีสะเกษ
อืม
ผมจุดธูปบอกแม่ตะเคียนปุ๊บบอกว่า ขอรางวัลที่หาในเด้อแม่เอ้ยอย่าบังกันเด้อจุดธูปปักลงปุ๊บเงยหน้าขึ้นปั๊บ225เห็นนำกันสามคนเลยครับ
อืม สอง เห็นน้ำกันสามคน
ครับ แล้วก็ไปต้นตะเคียนยักษ์ผมก็เรียกว่า ตัวใดก็ได้เด้อแม่เอ้ย25มาเลยครับแต่ทีนี้ผม้ฟันไหนเลย225นี่รางวัลที่หา
โอ 225รางวัลที่ห้า 51รางวัลที่ใดนี่
ครับ หาหนึ่งนี่เลขล่างประสานกับเลขบนนี่แหละครับ
อ๋อ
ครับผม
แสดงว่าอยู่ในคลิปนี้ติดหาหมดทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
เซียนเตยก็ติดหาเซียนอันก็ติดหาแต่ว่าเซียนเตยให้35
ครับ
45 55น้องอันให้2552แล้วก็ 51ฟันให้เลยคือ
ครับ ครับ 51กับ225ครับ
51กับ225
เพราะว่าน้องอันนี่เป็นเลขฝันดิ
อืม
เลขฟันนี่หาหนึ่งครับ แต่ว่าเลขแม่ตะเคียนแม่ตะเคียนนี่สองหม่องเพิ่นให้มา หม่องแรกนะให้มา225หม่องที่สองให้มา25ครับ
อืม
แม่ล่างอันหม่องที่สองมันให้25คือกันครับปริศนาเพิ่น
อืม
ผมก็เลยคิดว่า
225
ครับ ผมก็เลยคิดว่า25นี่อาจจะมารางวัลที่ใดรางวัลที่หนึ่งนี่แหละครับหนึ่งในห้านี่แหละ
เลขฝัน 15
อืม
ครับ แต่ว่าเลขฝันหนึ่ง
ร่างพร้อมนั่นนะ
แต่ว่าเลข5115นี่บ่บนกับล่างนะมาแน่นอน
อืม มาแน่นอน
ครับผม
5115มาแน่นอน
ครับเพราะว่า
ฟันธง
เพิ่นมาบอกผมเด้ ผมบอกว่าคันสิมาอำกันซื่อๆอย่ามา
อ่า
ขอเลขแน่เพิ่นเลยว่าสั่นเอาไปเลย5115เพิ่นว่า
โอ้สุดยอด
ฟันธงเลยครับ
สรุปแล้วคือ
ฟันเมื่อใดนี่
ฝันเมื่อคืนนี่แหละครับ
เมื่อคืนนี่ว่าซั่น
ฟันเมื่อคืนนี่เด็ดเด็ด
5115 ฝันเด็ด
ครับ ก็เลยว่าเอา อาซั้นก็มาเด้อสิตักบาตรอิหยังไปให้นะครับ เพราะว่าเจ้าที่อยู่บ้านนี่ เพิ่นบอกว่าเป็นผู้ชายนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี่เป็นผู้หญิงเพิ่นพุ่งเข้ามาทางหน้าต่างเลย
ๆอืม
หลับไปปุ๊บนี่หน้าต่างสิมีลูกกรงเหล็กเนาะมีมุงลวด
อืม
ถ้าเป็นคนนี่มันเข้ามาบ่ได้อยู่แล้วนะเพิ่นก็พุ่งเข้ามาหน้าต่างแล้วก็มานอนอยู่ข้างๆเพราะว่าอันนี้นอนผู้เดียวนะครับ
เออ อ่า
เพิ่นก็เลยเข้ามา มาแบบคล้ายๆว่าผีอำเฮาเนี่ยหายใจบ่ออกเลยเดะครับ แบบ
อ่า
หายใจคือจั่งอันนี้หายใจจั่งใดก็หายใจบ่ออกนะครับ
เป็น
อ่า
บัด
แน่นๆหน้าอกมันบ่
ครับเราบัดทีนี้ก็เลยเห็นเจ้าของอ่ะยืนอยู่ข้างๆเตียง แล้วก็เหลียวเบิ่งเห็นเจ้าของนอนกับผู้หญิง
อ่า
อันนี้คือเหลียวเบิ่งเห็นเจ้าของ
อ่า
ก็เลยบอกเพิ่นว่าคันสิมาอำมานี่กันก็อย่ามาเด้อคันมามาให้เลขมาให้เบอร์นี่คืออยู่เพิ่นก็เลยว่า
อืม
เอ้าคันซั้นเอาไป15เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
อันก็เลยจำความฝันเจ้าของได้ก็เลยพิมพ์ใส่โทรศัพท์ตื่นขึ้นมาบัดเปิดโทรศัพท์ผัดบ่มีก
เออ็
คือฝันซ้อนฝันคือจั่งงวด169กับ77
ฝัน อ่ามันออกตัวใดงวดนั่น
งวดนั้นมันออก61
อ่า
กับ 79เนาะงวดนั้น
เออ
ครับ
แม่น
งวดนี้มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ 1551นี่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
98% ครับ
98 99 100เอา100%ไปเลย
โอเคครับ
นะครับ5115เนาะ
5115ครับผม
เอาตามนั้นนะครับผมพี่น้องครับผม ครับ
ครับ
ไว้